ทีนี้เราพากันไปที่พังงามั่งค่ะ มีการทำความดีเหมือนกันค่ะ โดยประชาชนชาวจังหวัดพังงาค่ะ ก็ได้รวมพลังเป็นผู้ให้ค่ะ เพื่ออุทิศชีวิตในเพื่อทุกชีวิตในสังคมค่ะ โดยการบริจาคเลือดนั่นเอง เขาบอกว่าบริจาคเลือดหนึ่งครั้งสามารถช่วยได้มากกว่า3ชีวิตเลยค่ะ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาค่ะ ก็ได้รวมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตค่ะ ตามโครงการ plus one ค่ะ เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มโลหิต เพื่อรณรงค์กระตุ้นให้ผู้บริจาคเลือดเนี่ยค่ะ ได้บริจาคกันเป็นประจำสม่ำเสมอทุก3เดือน แล้วก็บริจาคด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในกิจกรรม 80 ปีไทยประกันชีวิต Infinity Giving พลังแห่งการให้เพื่อทุกชีวิตในสังคมค่ะ
ครับโดยบรรยากาศการบริจาคโลหิตครั้งนี้มีทางพระสงฆ์ประชาชนทั่วไปนะครับพนักงานบริษัทเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเข้าร่วมบริจาคโลหิต123 คนครับแต่ผ่านเกณฑ์การบริจาค 81 คน และก็ไม่ผ่านที่พรองคน นอกจากนี้ยังมีผู้ประสงค์บริจาคดวงตาและอวัยวะอีก 8 คนครับทางนี้ผู้บริจาคจะได้รับเสื้อยืดนะครับนะ
Infinity Giving
Infinity Giving นะครับเพื่อชวนให้เพื่อนเนี่ยมาร่วมบริจาคโลหิตครั้งแรกรับกระเป๋าผ้าไปเลยครับ แล้วก็ทางผู้ที่ชวนแล้วก็เผื่อนนะ
ค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวบริจาคโลหิตนะครับผู้ประสงค์บริจาคจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
สุขภาพสมบูรณ์มาอยู่ระหว่างการรักษาโรคบางอย่างควรรับประทานอาหารก่อนบริจาคโลหิตครับและก็งดอาหารไขมันสูงและก็หวานจัดนะครับดื่มน้ำ3-4 แก้วต่อวัน ในช่วงเวลา 20-30 นาทีนะครับก่อนบริจาคโลหิตงดสูบบุหรี่ครับก่อน1 ชั่วโมงนะครับเอาน้ำ3-4 แก้วเนี่ยคือก่อนให้เลือด
ก่อนให้เลือด
นะครับเลือดจะได้เข้มข้นนะครับไม่เข้มข้นนะครับงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์24 ชั่วโมงครับงดบริจาคโลหิตเมื่อเป็นหวัดท้องเสียน้ำมูกน้ำหนักลดหรือว่าเจ็บป่วยนั่นเองครับ
นะคะใครที่ต้องการจะไปบริจาคโลหิตก็ต้องดูแลตัวเองกันนะ
เคยบริจาคไหม
เคยแล้วน้องนี่
กลัวเข้ม
สองที่แล้วนะ
<laughs> เยอะจัง
เยอะจัง
นะครับ
ค่ะ